23เขาให้มุม M คือตรงนี้58เนาะอันนี้ครูวาดรอแล้วนะส่วน2เส้นนี้เขาบอกยาวเท่ากันแล้วก็เส้นสีแดงเนี่ยขนานกันโจทย์ถามตรงนี้เนาะเขาถามมุม T เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับเริ่มจากอันนี้ก่อนเนาะอันนี้ครูวาดรอแล้วนะเดี๋ยวครูจะหา2มุมตรงนี้ก่อนนะครับก็เอา180ลบ58เนาะเนื่องด้วยรูปที่เห็นเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เราก็ลบมุมยอดก่อน ก็ได้122ได้ละ มุมยอดเนี่ยหักออกไปแล้วเนาะแสดงว่า2มุมนี้ รวมกันต้องได้122ซึ่งเขาเท่ากันนะครับเขาเท่ากันครูก็จะแบ่งครึ่งก็ได้มุมละ61ตรงนี้ก็ได้61เนาะอันนี้ก็ได้61เนื่องด้วยตรงนี้เนาะดวงเนาะอันนี้61ถูกไหมไอ้มุมนี้เนี่ยเวลาสีแดงเขาขนานกันเนี่ยเขาจะแย้งมาโผล่ตรงนี้แสดงว่าตรงนี้ดำๆเนี่ยนะครับที่โจทย์เขียนก็คือ61ครูเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินไปแล้วนะแล้วเขาบอกว่าไอ้2มุมตรงนี้เนี่ยนะครับเขามีขนาดเท่ากันครูก็จะแบ่งครึ่งเนาะนะครับ2อันนี้เขาเท่ากันเอา61แบ่งครึ่งแสดงว่าตรงนี้เนี่ยจะได้61ส่วน2ได้ละตรงนี้คือ61ส่วน2ปรากฏว่าเนี่ยมันมีหนวดแมวเหมียวอย่างนี้ถูกไหมก็เป็นหน้าจั่วอีกแล้วอันนี้61ส่วน2อันนี้เลยเป็น61ส่วน2ด้วย61ส่วน2 2อันรวมกันก็จะได้เป็น61พอดีเนาะ สองอันนี้ได้61เราก็หามุมยอดตรงนี้ที่เขาถามได้เนาะก็คือตัว t นี่แหละหลักการง่ายๆเลยเราก็เอา180ไปลบ61ถูกไหม180ลบ61ได้119ก็ได้แล้วมุมที่โจทย์ถามเนี่ยก็คือ119ข้อนี้ก็เลยตอบตัวเลือกที่1นั่นเอง